สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับ รถที่มานำเสนอจะเป็นรถแนวครอบครัว อีกระดับหนึ่งนะครับ เป็นแนวครอบครัว7ที่นั่ง ครับ ในคันนี้ก็จะเป็น Toyota Innova ครับ Toyota Innova ปี 2013 นะครับ สีขาว ปี 2013 สีขาว เครื่อง 2.0 ตัว G นะครับ 2.0 ตัว G น้ำมันเบนซินนะครับ น้ำมันเบนซิน เดี๋ยวเรามารับ ชม โดยรอบรถภายในภายนอกห้องเครื่อง กันก่อนนะครับ ก็เริ่มจากด้านนอกนะครับเริ่มจากด้านนอก คันนี้ก็เป็นไฟหน้า โรงงานนะครับกระจังหน้าโรงงานพร้อมไฟตัดหมอกครับไฟตัดหมอก คันนี้ มีสเกิร์ตมาให้รอบคันนะครับสเกิร์ตมาให้รอบคัน เสริมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้ครับ มีไฟเลี้ยวที่แก้มข้าง ครับ สีขาวดูสะอาด สบายตานะครับ สะอาดสบายตา ด้านนี้ก็จะเป็น ฝั่งคนขับ เป็นฝั่งคนขับนะครับ ดูรอบๆดู คร่าวๆคร่าวๆ กระด้านท้ายนะครับ ด้านท้าย เป็นโฉมแชมป์นะครับตัวนี้เป็นโฉม เดียวกับตัวแชมป์ครับ ก็มีสปอยเลอร์ มาให้มีที่ปัดน้ำฝนหลัง ที่ปัดน้ำฝนหลัง ไฟเบรกดวงที่3อยู่ด้านในกระจกครับ ทะเบียนกรุงเทพมหานครครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้2จุด ก็มีโลโก้ 2.0G นะครับ 2.0G นี่ก็จะเป็น ภาพโดยรวมของภายนอกนะครับโดยรวม ส่วนภายในของ Innova นะครับเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับ ด้านในจะเป็นสีออกโทนครีมทั้งคัน ให้ความสะอาดสบายตานะครับดูโล่งโปร่ง เป็นเบาะหนัง3แถวนะครับแถวที่2และแถวที่3เป็นเบาะหนัง3แถว แผงประตูข้าง ก็จะมีหนังและก็ลายไม้แซมขึ้นมานะครับ มีหนังและลายไม้แซมขึ้นมา กระจกเป็นไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับพร้อมระบบเซ็นทรัลล็อก ครับพร้อมระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้านะครับ มี tweeter มาให้ คู่หน้านะครับ2ตัวซ้ายขวา นี่ก็จะเป็นเบาะ นั่งแถวหน้านะครับ ส่วนตอนนี้ก็จะมาอยู่ในแถวที่2เป็นเบาะแถวที่2นะครับเบาะแถวที่2ตรงกลางก็จะมีที่พักแขน ให้นะครับ เบาะแถวที่2สามารถเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับสามารถเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ มีที่ปรับ มาให้พร้อมนะครับ เบาะสามารถพับได้ ครับเบาะสามารถพับได้ ด้านท้ายนะครับ ด้านท้าย ผมก็ปรับเบาะพับ ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ จะสามารถพับ แบบนี้ได้นะครับแบบนี้ได้ทั้งสองฝั่ง ด้านหลังก็ นำเบาะลงมาล็อก ได้เหมือนกันนะครับเพิ่มอีก2ที่นั่งสำหรับเด็กที่ตัวไม่ใหญ่มาก นะครับสำหรับเด็กที่ตัวไม่ใหญ่มากถ้าไม่มีคนนั่งแถวที่3ก็ พับขึ้นครับยกขึ้นเพิ่ม ที่เก็บสัมภาระนะครับเพิ่มที่เก็บสัมภาระ เบาะแถวที่3ก็สามารถปรับเอนได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่สามารถเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ไม่เหมือนแถวที่2แถวที่2นี้สามารถปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังและ เอนได้นะครับปรับเอนนอนได้ ครับ แถวที่2ก็จะเอนได้พอสมควรครับเอนได้พอสมควร ตอนนี้ก็มาถึง ภายในนะครับภายใน คันนี้ก็จะเป็นภายใน Innova นะครับ ภายใน Innova คอนโซลไม่มีแตก ไม่มีร้าวนะครับ tweeter อย่างที่บอก2ข้างครับ แอร์มาตรฐาน4ช่องคันนี้ก็จะเป็นแอร์ราว3แถวนะครับ แอร์ราว3แถว บิดกุญแจ มาไฟติดครบทุกจุดนะครับทุกดวงไมล์น้อยด้วยคันนี้ ครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ฟังเสียงเครื่องเดินนิ่งเงียบ ครับ เดินนิ่งเงียบ เปิดแอร์ขึ้นมา คอมแอร์ทำงาน ครับ แอร์มาตรฐาน4ช่องครับ ด้านหน้าที่เป็นหน้าปัดนะครับก็มาตรฐานโรงงานนะครับสำหรับตัว Innova ตัวนี้ ก็จะเป็นวัดรอบ ซ้ายมือตรงกลางก็ความเร็วนะครับ ขวาด้านบนก็จะเป็นอุณหภูมิความร้อนซ้าย ล่างก็จะเป็นปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงครับ ตำแหน่งเกียร์ P ตำแหน่งเกียร์ก็จะอยู่ระหว่างกลางความเร็วกับ ความร้อนและน้ำมันเครื่องนะครับ ตัว P ไฟติดครบทุกจุดนะครับ ไฟน้อยนะครับพวงมาลัย power มี airbag นะครับ ซ้ายก็ ปัดน้ำฝนขวาก็ เปิด ปิดไฟหน้านะครับ แล้วก็จะมีโหมดออโต้ด้วยคันนี้มีโหมดออโต้ เวลาเข้าที่มืด ก็จะ ให้ความสว่างโดยอัตโนมัติ รถรุ่นใหม่ๆตัวนี้จะมีหมดครับถัดมาทางด้านซ้ายมือก็จะเป็น ตำแหน่งเวลา บอกระยะทางที่ วิ่งได้ นะครับของน้ำมันที่เหลืออยู่ ครับ มีเข็มทิศมีอุณหภูมิ ลูกเล่นต่างๆถัดลงมาก็จะเป็น วิทยุเดิมๆโรงงานนะครับ CD MP3 แล้วก็เป็นระบบแอร์ดิจิตอล ครับระบบแอร์ดิจิตอล ถัดลงมาก็มีเสริมมาให้ก็เป็น AUX และ USB นะครับคันนี้ติดแก๊ส LPG นะครับ รถไม่โทรมนะครับนี่รถไม่โทรมติดแก๊สแต่รถไม่โทรม ส่วนปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่ม เปิดปิดสัญญาณ สัญญาณถอย ครับถ้าเรากดไฟสีส้มไม่ขึ้นเวลาถอยก็จะไม่มีสัญญาณเตือนว่าเราอยู่ใกล้วัตถุนะครับ แต่กดก็จะ มีเสียงเตือนถ้าเราอยู่ใกล้วัตถุว่าเราชนแล้วแต่มันจะแจ้งเตือน ปกตินะครับ ก็มีช่องวางแก้วน้ำเป็นเกียร์ อัตโนมัตินะครับเป็นเกียร์ตามขั้นบันได ตรงกลางก็จะเป็นช่องเก็บของ ครับถัดไปซ้ายมือครับถัดไปซ้ายมือ มีช่องเก็บของเช่นกัน ครับ เยอะแยะ นะครับเยอะแยะมากมาย แผงประตูข้างก็จะมีลายไม้แซมทั้ง4บานนะครับลายไม้แซมทั้ง4บานไฟติดครบทุกจุดไฟ2แผ่นที่ ไฟเพดานนะครับไฟเพดานติดครบทุกจุด ครับ ด้านท้ายนะครับด้านท้ายช่องเก็บสัมภาระ ครับอย่างที่บอกถ้าเราไม่มีคนนั่ง แถวที่3เราก็นำเบาะยกขึ้น ไว้นะครับเพิ่มที่เก็บสัมภาระครับ คันนี้เป็นแอร์ราวนะครับ อย่างที่แจ้งไปแล้วเป็นแอร์ราวแอร์3แถวนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าด้านหลังจะไม่มีความเย็น เย็นทั่วถึงแน่นอนครับคันนี้ เย็นทั่วถึงแน่นอน ส่วนด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายฝาโปร่งท้ายครับ ฝาท้าย ครับ เป็นรถครอบครัวที่ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คนนิยมนะ เป็น รถที่ คนชอบเล่นรถ แนวนี้นิยมเป็นอีกรุ่นหนึ่ง คันนี้นะครับ Innova คันนี้นะครับ ยางที่ใส่มาให้เป็น ยางขอบ15นะครับ ยางขอบ15 205 60 R15 นะครับ เป็นยางปี17ยางยังใหม่อยู่นะครับ ยางไม่มีแตก ดอกยังเต็มนะครับ ดอกยังเต็ม ช่วงลงช่วงล่างนะครับ โช้คไม่มีแตก ไม่มีรั่ว ไม่มีซึมนะครับ ไม่มีแตก ไม่มีรั่ว ไม่มีซึม ตอนนี้ก็มาถึง เครื่องยนต์นะครับ ภายใน ห้องเครื่อง เดี๋ยวเราดูรอบๆกันก่อนนะครับ ดูรอบๆห้องเครื่องและฝากระโปรงกันก่อน ฝากระโปรงนะครับฝากระโปรง เครื่องยนต์ Innova คันนี้นะครับ เครื่องยนต์ Innova คันนี้เป็นเครื่อง 2.0 เบนซินนะครับ VVTi ตัวเลี่ยง4สูบ16 วาล์วนะครับ ตัวเลี่ยง4สูบ16 วาล์วให้กำลังสูงสุดที่ 136 แรงม้าครับ ให้กำลังสูงสุดที่ 136 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 182 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบนะครับ ที่ 4,000 รอบ เครื่องยนต์อย่างที่บอกครับติดแก๊ส LPG หัวฉีดนะครับ ไม่โทรมครับ เครื่องยนต์ไม่โทรม ไม่เยิ้ม ไม่โทรมไม่เยิ้มนะครับ ให้ดูกันจะๆไปเลย เครื่องเดินนิ่งเงียบ มากนะครับคันนี้ นี่ก็จะเป็น ข้อมูลและรีวิวคร่าวๆนะครับ ข้อมูลและรีวิวคร่าวๆภายนอกภายใน ออปชั่น ก็ต่างๆของตัวรถนะครับ ที่ติดมาให้ สำหรับราคา Innova ปี 2013 สีขาวนะครับ 2.0G เครื่องเบนซิน ราคาขายอยู่ที่ 478,000 บาท 478,000 บาท สำหรับ Innova ปี 13 สีขาวคันนี้นะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ออกรถ0 บาท ขอแค่ไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับ ออกรถ0 บาท ผ่อนโดยประมาณนะครับ 7 ปี 8,700 บาท 8,700 บาท 7 ปีขึ้นอยู่กับ เครดิต ตัวลูกค้าเอกสารการทำงานนะครับ 478,000 บาท ออกรถ0 บาท ผ่อนได้สูงสุด 7 ปีนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาดูรถนะครับ เข้ามาดูได้ที่เต็นท์กวงเสงนะครับ ระหว่างซอยรามคำแหง 159 ถึง 159/1 นะครับ 159 ถึง 159/1 อยู่หลังป้ายรถเมล์นะครับ อยู่หลังป้ายรถเมล์ ติดกับ PHI นะครับ ติดกับ PHI เดี๋ยวเช่นเคยนะครับ เช่นเคย ช่องทางการติดต่อ รายละเอียดเพิ่มเติม ราคาผ่อนดาว ยอดผ่อน เดี๋ยวลงไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ลงไว้ที่ใต้คลิป เดี๋ยวในครั้งหน้า ผมจะพามาชมรถอะไรครับ ผมจะพามาชมรถอะไร เดี๋ยวติดตามกันใน รีวิวครั้งต่อไปนะครับ รีวิวครั้งต่อไป ฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วย ช่องทางการติดต่อรายละเอียดโปรโมชั่น เดี๋ยวมีลงไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใน ครั้งหน้า สวัสดีครับ